โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องสติมันยังไม่จบ นาฬิกาปลุกมันตัด เรื่องกินยามาก่อน โอเคครับ จะพูดเรื่องสติ สติที่ฝึกมาดีแล้ว สติ ที่รักษาดีแล้ว นี่คือสติ ที่กำลังเริ่มเป็นบ้าหรือกำลังวิปลาส ถ้ารักษาสติได้เนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะคนเรานี่แม่งประหลาดมากเลยภรรยาทำข้าวต้มปลาให้ผมทาน นะฮะ ถ้าคนเราเนี่ยมันรักษาสติ ที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยได้เนี่ย มันไม่ธรรมดาถ้ารักษาได้เนี่ย มันอัจฉริยะมนุษย์เลยนะฮะ มันไม่ใช่มนุษย์โลกนะฮะ เพราะว่า แล้วก็ไม่ใช่ ลูกศิษย์ ตถาคตหรือว่าที่เชื่อว่าอ้างพระพุทธเจ้าด้วยเพราะว่าพุทธเจ้าพูดเรื่องความไม่เที่ยงนะฮะ ทุกอย่างไม่เที่ยง สติมันก็มีขันธ์ห้านี่แหละมันถึงมีสติ ธรรมชาติ สติที่มัน เกิดมาแล้วมีสติเนี่ยสตินะฮะเนี่ยสติไม่เห็นต้องปรุงแต่งต้องรักษาเลย อย่างเงี้ย สติมันมีมาพร้อมขันธ์ห้านั่นแหละสติ ที่มันเป็นอยู่แล้ว มันก็ตายไปพร้อมขันธ์ห้าเนี่ยเพราะมันไม่เที่ยง นะฮะ ทุกอย่างไม่เที่ยง ปัญญาคุณก็มาจากขันธ์ห้านั่นแหละ เพียงแต่คุณยังไม่สว่างแสงสว่างแห่งปัญญายังไม่เกิดนะฮะ แต่มนุษย์ทุกคนมีปัญญาพร้อมไม่ต้องไปฝึกอะไรเพิ่มเติม ดีชั่วก็ถูกสอนมาอยู่แล้ว นะฮะ คนที่มันจะดีน่ะสอน ไม่กี่ครั้งมันก็สำนึกผิด มันก็ไม่ทำแล้วไอ้ความชั่วนั่นนะเพราะมันรู้ว่าเป็นโทษเป็นภัย ไปปล้นไปจี้ไปลักษาไปลักเล็กขโมยน้อย ไปทำอะไรมันก็ติดคุกมันก็รู้อยู่แล้ว ถ้ามันยังคิดไม่ได้ทำไม่ได้มันก็ต้องรับผลกรรม แล้วถ้ารับผลกรรมแล้วมันก็ยังไม่เข็ดอยู่มันก็ต้องรับผลกรรมซ้ำๆเพราะมันทำซ้ำๆแค่นี้ มันมีปัญญาอยู่แล้ว ผิดชอบชั่วดีอยู่ที่ว่า มันจะเอาไหมมันจะเอา ดีหรือมันจะเอาชั่วแค่นั้นแหละ นี่คือเป็นเรื่องปกติ ในมนุษย์ทุกคน เราถูกสอนมาแล้วครูบาอาจารย์ โรงเรียนเขาก็สอนมาแล้วแหละ การเป็นคนดียังไงยังไง สังคมเขาก็ประกาศกันอยู่ นะฮะ ทุกวันนี้ก็มีคลิปเยอะแยะมากมายคนติดคุกเป็นยังไงล่ะทุกทรมาน ก็อย่างนั้นแหละครับมันก็ถูกต้องอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่มันมีจริงๆอยู่แล้วสัมผัสได้อยู่จริงๆคุณไม่ต้องรักษาด้วยคุณรู้คุณเข้าใจแล้วคุณก็มีปัญญาแล้ว เพียงแต่คุณยังไม่สว่างเพราะคุณอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ มันยังออกจากตรงนี้ไม่ได้ สติตัวเนี้ยมันก็เลยยังไม่แบบ โอ้เขาจะพูดอะไรอะ สติมันอยู่กับความคิดมันก็หลงไปกับความคิดนะครับ นะฮะเพราะว่ามันขาดปัญญามันก็มีปัญญาที่อยู่กับความคิดนั่นแหละ ถ้าคุณสว่างปั๊บสติมันก็ยกระดับของมันเองโดยธรรมชาติ มันสว่างมันมีปัญญาระดับสูงแล้ว มันพ้นออกจากระบบแล้วเนี่ยสติมันก็ เฮ้ยกูจะบ้า เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปฝึกอะไรเลิกกระทำสิ่งนั้นนะฮะ เลิกที่จะไปฝึกสติ ฝึกสมาธิอะไรแบบนั้นนะฮะ สมาธิน่ะมันแค่สงบได้ถ้าผมไม่คิดอะไรเนี่ย ผมก็นั่งเฉยๆรู้เฉยๆอยู่งั้นมันก็เป็นสมาธิ ก็เท่านั้นมันเป็นเรื่องง่ายๆนะไม่ต้องไปสอนกันยากหรอก นะฮะไม่ต้องไปอดอาหารอดข้าวหรืออดหลับอดนอน หรือเพื่อจะได้ศีลได้พรอะไรนั่น มันหลงกันนะฮะมันทรมานตัวเองหิวก็กินอิ่มก็นอน เราย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเรากินอิ่มขนาดไหน <coughs> เวลาเราโกรธเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราโกรธมากโกรธน้อยน่ะเรามีปัญญาแล้ว เวลาเรามี อารมณ์ดีเราก็รู้อยู่แล้วว่า เลเวลของมันอยู่แล้วรู้เฉพาะตนปัจจตังนะฮะ เนี่ยผมกินหิวข้าวเนี่ย ก็อริยสัจฮะหิวข้าวก็กินข้าวนี่แหละวิธีดับทุกข์ตัณหาหิวข้าวก็เป็นตัณหาแล้วทุกข์แล้วก็มีตัณหา อยากดับทุกข์ก็ วิธีดับทุกข์ก็คือนิโรธมรรคก็คือกินข้าวนั่นแหละ เนี่ยถ้าไปกินเหล้าเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ถูกมรรคมันไม่มีมรรคแต่มันมีแต่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันไม่เกิด นะฮะแต่ถ้ากินข้าวมันเป็นมรรคเลยครบสี่อริยสัจสี่ นะฮะ คุณหิวข้าวคุณไปทำกับข้าวเนี่ยคุณจะใส่น้ำปูน้ำปลารสชาตินั่นแหละปรุงให้มันอร่อยเขาเรียกว่าอริยสัจ ของสัตว์เลย สัตว์ผู้ประเสริฐเพราะมีปัญญา ถึงทำอาหารเป็น นะฮะ คุณต้องฟังเรื่องแบบนี้ก่อน ไม่งั้นคุณจะหลงอุปทาน หลงบ้าบอไปกับเรื่องพวกนั้น ไปเชื่อ เพราะเขาไม่รู้อ่ะเพราะเขาไม่รู้อ่ะฮะเขาหลงอยู่อ่ะ แล้วพวกคุณก็ไปหลงตามเขาอีกมันก็เลยเป็นสำนักขึ้นมาไง นะฮะ เป็นสำนักเป็นรูปแบบเป็นวิธีการเป็นสำนักใหญ่ๆโตๆเต็มไปหมดนั่นนะ อันนี้สำนักอาจารย์นี่สำนักท่านสอนฝึกอานาปานนี่ท่านสอนฝึกเคลื่อนไหวกายเนี่ยมันก็เลยมีแบบเพราะมันหลงกัน คนหลงต่อคนหลงไปรวมกันมันเลยเป็นลัทธิเป็นสำนักขึ้นมา นะฮะ มันก็เลยหลงอยู่อย่างนั้นกัน ถ้ามันไม่หลงมันไม่มีสำนักอาจารย์วิทย์ไม่มีสำนัก ทุกคนมาศึกษาแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ พระก็มาศึกษา พอเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง เริ่มเห็นอะไรบางอย่างก็กลับไปใช้ชีวิตปกติของพระตามหน้าที่ นะ ผู้ชายเขามีหน้าที่ดูแลครอบครัวทำงานทำการ เขาศึกษาไปนั่นพอเขาเห็นอะไรบางอย่างแล้ว ก็เดินตามอาจารย์เขากลับไปทำหน้าที่เดิมผู้หญิงเป็นแม่บ้าน ดูแลสามีครอบครัวดูแลลูกหรือกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ปีกมาศึกษาทำกับอาจารย์เขากลับไปเขาก็ไปยังไปทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้ ออกไปบอกบวชทิ้งภาระทิ้งอะไรให้ คนที่อยู่ต้องดิ้นรน ก็เหมือนอาจารย์วิทย์เนี่ย ก็สอนธรรมะเลี้ยงชีพ ก็ดูแลครอบครัว ตามเหตุปัจจัยอายุเรายังไม่แก่มาก เราทำได้เราก็ทำด้วยความสุจริตใจไม่ใช่ไปหลอกลวงเขา หลอกลวงเขามันติดคุกนะฮะ ผมถึงบอกไง ทุกคนน่ะดีชั่วมันอยู่ที่ตัวเราสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจคำว่าสวรรค์กับนรกหรือดีหรือชั่วมันไม่ได้เป็นภาษาอย่างที่เราเอามาสอนกันนะฮะ เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก มันรู้เฉพาะตน แต่เรากำหนดภาษาขึ้น มาบอกว่ามันเป็นไอ้นี่มันแบบนี้ให้ลูกเต้าอ่ะเด็กที่มันยังไม่เจริญเติบโตให้มันรู้ คือเอาภาษาไปใส่ให้มัน ว่าไอ้หนีไอ้หนูการเราเอานี่ไปเคาะหัวหมาเนี่ย มันเจ็บเนี่ย มันไม่ดีนะลูก เวลา ถ้าหมามันกัดหนูหนูก็กลัวอย่างเงี้ยสอนให้เด็กมันมีปัญญาให้มันคิดเป็นแยกแยะให้ถูกแค่นั้นเองมันเป็นวิสัยโลก วิสัยโลกที่มันเป็นแบบนั้นน่ะมันถูกต้องแล้ว แต่มนุษย์น่ะมันอยากหนีจากโลกเวลามันทุกข์มันอะไรมันก็เลยไป เกิดตัณหาก็เลยไปสร้าง เห็นไหมพอมันทุกข์ก็เป็นตัณหาใช่ไหมเป็นหาก็หาวิธีที่จะดับทุกข์ แต่วิธีที่จะดับทุกข์กับทุกข์ต่อไปมันไม่เป็นมรรคนี่ฮะ มันก็เลยหาวิธีต่างๆนานามาทรมานตัวเอง ฮะ มรรคคือการเห็นถูกว่าทุกข์มันเกิดที่ตรงไหน ทุกข์มันเกิดจากตรงไหน จากความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์ของเราอ๋อ แล้วมันมาจากไหนมาจากทางกายกายมันไปกระทบปัดตาไปเห็นนู่น ไม่ชอบเนี่ยก็เกิดความรู้สึกทางใจผัสสะเอาทุกข์มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอก แล้วจะออกจากทุกข์ได้ยังไง มันยังออกไม่ได้เพราะมันอยู่ในระบบอยู่ ในระบบสุขทุกข์อยู่มันมีตัวตนอยู่ในนั้นอยู่ แต่ออิสระมาตรัสรู้เรื่องแบบนี้แล้วดึงคนออกมาจากระบบ ก็ปล่อยให้ทุกข์สุขมันมีของมันอยู่อย่างนั้น นะฮะก็พ้นจากอุปทานพ้นจากการเกิดอยู่ในนั้นแค่นั้นเอง พวกคุณเข้าใจได้ไงง่ายๆแค่นี้ ผมไม่มีพิธีอะไรมากมายหรอกคุยแค่นี้มนุษย์มันเข้าใจได้ แต่มันยังไม่รู้วิธีออก มันออกไม่ได้ด้วย นะฮะ มันถึงมีพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปี ตอนเนี้ย 2,568 ก็เลยมี อาจารย์วิทย์พูดอยู่เนี่ย นะฮะแต่อาจารย์วิทย์ พูดเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่พ.ศ. 2518 แล้ว 17 18เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดโทษทีอันนั้นมันคริสตศักราช ก็คือประมาณปีพ.ศ. 2560นะฮะเริ่มพูดมา จนถึงพ.ศ. 2568 แต่ยังไม่เป็นที่หวือหวา นะฮะ ยังไม่มีคนตาม ยังไม่มีใครรู้จักในยุคนั้น จนถึงตอนนี้ แล้วก็ มีเด็กรุ่นใหม่ผมเรียกเด็กรุ่นใหม่ไม่ว่าแก่หรือหนุ่มก็ตาม เอานำคำสอนของอาจารย์วิทย์ไปเผยแพร่ แต่ว่า ไม่ได้อ้างอาจารย์วิทย์หรอกคือเขาบอกว่าเขารู้เองเขาเข้าใจเอง บางคนก็มาอยู่เป็นฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์วิทย์นี่แหละออกไปตั้งตน เขาว่าเขารู้เองเขาไม่เอ่ยถึงอาจารย์หรอก เพราะว่าอาจารย์ตัดขาดเพราะมันทำชั่วไอ้พวกเนี้ย นะฮะมันคิดไม่ซื่อมันคิดไม่ดีเตือนมันก็ไม่ฟังมันมักใหญ่ไฟสูง ตัดขาดเพราะว่ามันทำผิดเองนะผมไม่เคยไล่ใครนะแต่พวกเนี้ยทำในสิ่งที่ผมห้าม ผมบอกว่าอย่างนี้มันไม่ถูกต้องอย่าไปทำ แต่มันทำมันรับปากผมแต่มันทำ คนไม่ดีอ่ะคนผิดสัจจวาจาเนี่ย นะผู้คนที่มันผิดสัจจวาจานะฮะ มัน ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> สุดท้ายก็ไปหลอกลวงเขาไปบอกทำเป็นนักบวชทำถือศีลแล้วก็โยนว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อย สึกออกมาแล้วก็ต้องกลับไปบวชเป็นพระเป็นชีกัน ฮะ กูจะบ้า เพราะว่ามันทนต่อแรงเสียดทานไม่ได้ คนพวกนี้เนี่ย ผมมาสอนธรรมะเลี้ยงชีพใช่ไหมคนพวกนี้พอได้ความรู้ ออกไปจากผมไปตั้งตนบอกว่าสอนฟรี แต่มีเลือดในนะมันไม่ฟรีหรอกมันอยากเอาชนะผมอยากแข่งกับผม สอนฟรีที่นี่ไม่เสียตังค์ สุดท้ายก็ต้องไปเอาศีลเอาอะไรไปบวช เพื่อล่อว่าตัวเองเป็นนักบวชเป็นผู้ที่สละทางโลก <laughs> โอ้โห อาปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วพวกมึงอ่ะ ไม่อาละอายต่อจิตต่อบาปเขาเรียกบาปคือใจที่โกหกมดเท็จหลอกลวงคนนั่นแหละ ไม่พูดตรงๆอ้อมๆ เห็นไหม พวกเธอ เป็นอย่างนั้นเนี่ย พวกมามิจฉาชีพอ่ะมันจะไม่พูดตรงๆมันพูดอ้อมๆ หวานล้อม มันไม่กล้าพูดความจริงเหมือนออยสระ นะฮะ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด นะฮะ คนถามผมเนี่ยมีเมียไม่มี มีกิ๊กไหมตอนเนี้ยไม่มีในอดีตแหละไม่มี นะ แล้วก็ไม่เคยนอกใจภรรยาด้วยอยู่ด้วยกันมากับคุณบัว แค่เนี้ย ยัง จนกว่าจะเลิกกัน โอเค แต่คงไม่เลิกหรอกเลิกกันตอนตายงั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ